นี้ ระวังดวง ดวงนี้ให้ระวังนะครับ จะมีปัญหาเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองหรือว่า จ่ายมากกว่าได้หรือว่าจ่ายเงินมาก หรือว่า ระวังของหาย ดวงนี้หมายความว่าให้ระวัง เกี่ยวกับการใช้จ่ายทรัพย์สินเงินทองและระวังของหายด้วย มีผลตั้งแต่กันยาหกสี่ถึงกุมภาหกหกนะครับ เกิดวันอาทิตย์อายุย่างเท่าไหร่ก็ดูนะครับวันอังคารอายุย่างเท่าไหร่ก็ดู วันพฤหัสอายุย่างสี่สิบหกปีวันเสาร์ อายุย่างเท่าไหร่ก็ดูนะครับนี่วันวันพุธกลางคืนนะครับ อายุย่างสี่สิบเก้า ห้าสิบแปด หกสิบเจ็ดใครมีอายุ ตามที่บอกนี้ แล้วก็ไปดูวันวันที่เราเกิดเวลาเกิดถ้าตรงกันก็แสดงว่า ให้ระวังเกี่ยวกับปัญหาทรัพย์สินเงินทองนะครับของจะหายด้วยนะครับ นี้เราไปดู วันที่เราเกิดและเวลาเกิดนะครับ อันนี้เป็นวันวันที่เราเกิดนะครับ เกิดสิบห้ามกราถึงสิบสองกุมภาเวลาตีสามถึงตีห้าเนี่ย แต่ถ้าไม่ใช่ก็แปลว่าไม่ใช่นะครับ ถ้าเกิดสิบสี่พฤษภาถึงสิบสามมิถุนาเวลา สิบเก้า น.ถึงยี่สิบเอ็ด น.ถ้าตรงกับ เวลาที่วันเกิดเวลาเกิดแล้วก็วันที่อายุย่างตรงแสดงว่าใช่แต่ถ้าไม่ตรงก็แปลว่าไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นการทำนายแบบโบราณโบราณนะครับ อันนี้เกิดระหว่างสิบหกธันวาถึงสิบสี่มกราเนี่ยตีห้าถึงเจ็ดแต่ถ้าเกิดเวลาอื่นก็แปลว่าไม่ใช่นะครับ ถ้าเกิดเวลานี้อายุย่างที่ดูก็ตรงแสดงว่าให้ระวังเรื่องปัญหาเรื่องทรัพย์สินเงินทอง และระวังการโจรโจรกรรมทรัพย์สินเงินทองของหายด้วยนะครับการใช้จ่ายเงิน อันนี้ดูแบบโบราณโบราณนะครับ